สุขสบายดีเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันกับสองสาว แพงเนี่ยพี่น้อง เมื่อนี้พวกเฮากับพากันออกแต่บ้านในมื้อนี้ มาโมบุญพี่น้อง งานแจกข้าวอยู่บ้านนากาน
สบายดีพี่น้อง มาโมบุญ
มาโมบุญ มาโมบุญเนาะพี่น้องเนาะงานแจกข้าว ตามบ่มาออกไปพี่น้อง โอ้บันไดก็โง่ค่ะแท้เนาะ โอ้ มาโมบุญทางนี้เนาะพี่น้องต่างบ้านเฮาได้บ่มีกองบุญได้ประเทศแบบง่ายๆ
มา
เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ยุ่งยากเนาะพี่น้อง มาเด้
ยังแหม่ เล่นโม่แล้วก็
โม่ก็ให้เฮายกก่อนเฮาบ่ทันยกเนาะ
กินยังข้าวกินยังบึงเนาะยังประกวดใหม่อยู่ ไปยังไปกับยายไล่จักสิแม่นแม่นหรือบ่วะ เป็นอีหยังก็ไขมันโอบตับว่าซั่น อย่าโอ้ยคำมัน
ก็รับบ่ได้ดอก
เฮาน่ะคำมันจักระยะสุดท้ายเอ้ยกินเบิดเฮาน่ะ
สาวแพงนะยกใส่หัวแล้วก็พอเนาะพี่น้องเป็นมือกลองเนาะ
แล้วไม่กินลงบ่ได้มันสิย้อนขึ้น
บ่เนี่ยบ่ได้มี
เฮ็ดบุญแบบง่ายเนาะบ่ต้องยุ่งยากกองบุญเนาะ
หมากหลายเนี่ยนี่นะ
มีแต่แบบว่าอยากทานหยังอยากทานหยังแล้วเอา
สบายแท้
พาไปเบิ่งก่อนพี่น้อง นี่เฮ็ดแบบง่ายๆ เนาะไปแต่ละงานก็สิเห็นกองบุญหลายเนาะสับลาบอยู่ 4-5 กองอันนี้เพิ่นเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะพี่น้องเรียบง่ายอะไร
ขออนุญาตเด้อพ่อเมาขอเปิดกองบุญก็เด้อ
<laughs>
ขออนุญาตผู้ใหญ่เพิ่นละพี่น้องเพิ่นอนุญาตให้เบิ่งป้าทู มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย เอาเบิ่งดูสะแพง
เห็นพี่น้อง
ของกินของใช้
ของดีๆทั้งนั้น
อันนี้ก็ผัดลม
พัดลมดอกไฟ ล่มโอ้ยครบ อันนี้เต้นบ่นี่
แนวกลางนอนได้เนาะ
แนวกลางนอนแบบ
อืม
นี่พี่น้องง่ายสุดเลยเนาะบ่ต้องยุ่งยากเนาะ
จะมีแต่ของดีๆเนาะของแนวใส่รถเนาะ
<laughs> เบิ่งไว้บัดเหตุมันจะง่ายว่า
แม่นแหละ เฮ็ดเอาแนวนี้มันจะง่าย แม่นมีเครื่องกิน
อัน ไปแต่ละงานนะเนาะคนกองบุญปุ้ยคนสี่คนหา
เอามาดมาพี่ช้าง คนสี่คนหาหากแนวสิกินน่ะบ่มีพี่น้อง อันนี้มีครบเบิด
แนว
น้ำยาล้างจานล้างห้องน้ำ
อันนี้งานแจกเขาเนาะพี่น้องแปลกจากที่ให้เห็นผ่านมาเนาะ ผ่านมา สาว แพงไปโมบุญก็สิเห็นกองบุญสับลาบนะ <laughs> อันนี้เฮ็ดแบบง่ายๆ แม่นบ่ป้าเมา
แม่น
เรียบง่ายเนาะ
ใช่ถูกต้องแล้ว สบาย เรียบร้อย
เบิ่งบริเวณรอบนอกเฮาพี่น้องอันนั้นเพิ่นรับแขกเนาะมาโมบุญแล้วเพิ่นก็สิเชิญ ไปกินข้าวพี่น้อง บ่มีมุยบ่มีหยังอีกเนาะเอาแบบง่ายๆปกติไปงานสิตีมุยมุยนำเนาะพี่น้องเนาะ สาว แพงก็มาเห็นงานแรกเลยนี่งานที่เขาจัดแบบเรียบง่าย
สองตัวสามตัว เอาเงินทางไปซื้อมา ใส่บาตร
ทำ
ฮะ อันนั้นเป็นเฮือนครัวพะนะพี่น้อง อัน คนผู้นุ่มเลือเสือนะระวังผ้าอันผ้าขาวล่มเด้อ แนมไปคือเห็นมีแต่นมแท้
เกิดมาครับ
<laughs>
นางคือบ่ลงมาลุมนะ
สิลงอยู่ส่วนกับป้าเมาก่อน
เออช่วยครับป้าเมาช่วยให้นางหลังลงมาลูก
อันน้าสาวบอกว่าให้ลงไปลุมเด้อว่าซะ
มันจะอากาศเย็น
อย่าลุมอย่าลุม
อากาศเย็นๆมา
เขาน้าสาวเขาอันผู้หาเขาอันหับต้อนกับเพิ่นบอกว่า ลงมาลุมเด้อเพิ่นบอกเนาะป้าเมา
ไปกินข้าวพี่น้อง
กินข้าวพี่น้อง อันบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ยหอบท้องมาใส่เว้าความจริง
สาว แพง เก็บอาการในเจ้ากระดาษ
โอ้ยรักหลอกยังหยอกเล่น
อ้าวข่อยลืมโอ
เอานะไหม
ไว้หันแหละบ่เป็นหยังดอกมันเสื่ออยู่
นั่งบอนมันห่มเด้อ
เด้อเอื้อย
หึผู้ป้าเมาเพิ่นน้องหาอยู่
นาย ว่านะแดดส่องส่องมาแต่ใส่มันเย็นโว้ยมาผู้หญิงแล้ว
ไป
ว่าใกล้ทางก็ใกล้พุ่น ท่านว่า เอื้อยเขาถือมาเลยอยู่โลด
ถือหยัง
เดี๋ยวกับสินซะแม่น
บ่เห็นอาหมากมาขายแต่เสือเดือนนี้
<laughs> ไปอำเภอบ่ได้ ขายแต่อยู่อันต้นอยู่ในเฮือนกันยังบ่พอกัน
บ่ย้ายโต๊ะแล้วเอาแต่ของกินนั่นแหละ
ก็ข้าวต้มมาต้องเอาเฮ้ยข้าวต้มมาต้องเอา ยังมีอยู่บ่ ในเฮือนน่ะ
ปะ บ่
สิเริ่มมีเลยสิพาเงินเลยสิให้อันเอามาให้บ่อนนะนะ บ่อนบ่เขาจะมาร่วมจะดอก
ป้าเมาเพิ่นเลือกกินได้พี่น้องเอ้ยแคมทางเพิ่นก็บ่กินมันง่ายเพิ่นไปย้ายมาเอง
โอ้ยทั้งไงทั้งเสียงโหลดเนาะ
มันบ่โรแมนติกอยู่
ของหวานทั้ง เออ
ของอยู่ของกินพี่น้องครบเลย มีหยังในนี้
มันเด่นขักไหนเด้อนี่เบิ่ง
มีหวาน มีปลาเนาะ มีทอดปลา
นั่งนั่งนั่ง
อันมีทอดปลานี่บ่ได้ตำมะหุ่งบ่ซะ
อยากนำเขาเด้อยากอยู่เนาะ
ถอดป้าบ่ได้ตำหุ่งเอาบ่
มันได้สิเข้ามันได้ <laughs> มันก็ขาดกันแล้วเนาะ
เอาจานหนึ่ง ตามไม่เอื้อยที่แหละ จานหนึ่งแซ่บๆลูกจานหนึ่ง
แซ่บๆเด้อเฮ้ยเอาเผ็ดๆโลดเด้อ
เพชรเด้อ เอาไปสัก ว่าเพชรได้เพชรได้ที่บ่ได้นะ ลงมาทอด
มีกะปิไว้ได้พี่น้องเฮ็ดคักอะไรเนาะ มีกะปิมีหมักพริกดิบ
กินแล้วจึงไปล่มกันเนาะอันนั้นก็มั่งใส่กันแต่ได้ บ่เจอกันแต่เฮิงมาแล้ว สบายดีอีกห้องหนึ่งพี่น้อง กินจุดป่าเวอ
<laughs>
ปากแปรจนจะปากเวอร์บ่
ปากแปรมันจะสิปีนเอาพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บตำหุ่ง
ตำมะหุง
นะจะสิบ่ตัวยกินผู้เดียว
กินมือข่อยนี่บ่ได้เด้อนี่น่ะ เห็นว่า
ปากจากปากแปรกลายเป็นปากเวอ เวอกับบ่เห็นเวอปานใดเด้ยังแปรคือเก่า
แปรอยู่บ่
อืม
สาว แพงว่าสิเปิดกล้องผัดค่าแต่อยากเลยบ่ได้เบิ่ง เจหลังกินกับปุ่นซ้ำ
ทาแป้งแต่งโตบ่มันดูดังทางเพลงอ่ะเด้ ก็ได้แล้วคันเจ้าเห็นได้คันเจ้าเห็นบ่ได้เจ้าเอา ชิ้นแปดแปด
กินน้ำกันเด้อ กินน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บหลายอันพันแนว
ได้เวลาเขาออกมามันก็ไปทาง
กับเขากับหนัง
เฮาเนาะมาเนาะเฮาบ่ได้ตะโกนหัวเขาคือเพิ่น เฮากะละตอนนั้นมาแล้วเพิ่นจะบ่หลายก็7 มื้อให้มาเอาศีล
เขาว่าซ้อนได้แต่อย่าไปเถียงคันเถียงได้เคล่า
มาหน่อย เนาะหมา
บอกเลยอย่าเถียง
มันอยากกิน มันหอมทอดปลา
ก็ว่าอยู่ดอกให้ได้
มันบ่จักคนทางลัด
โอ้ยมันคือแซ่บสุดซึ้งเด้กระต้มตับนี่
แซ่บบ่เฮ้ย
สดใจเลยอ่ะ แซ่บอ้าว
เฮ้ยคือบ่ปากหวยมานำ
ปากหวย
เจ็บมือ
เหี่ยว
ข้างเรือปลาปากหวย
ไอ้เจ็บมือเอาสาร
แต่งโต้ให้เราได้สุดหนึ่งได้ส่ง แล่นออกจากเฮือนมาถามแม่น่ะพาดเสื้อผ้ามาน้ำก้น แม่น่ะแล่นรถออกมาหับแล่นลามันเลยทางจังหน่อยมาผัดให้ผัดเหี่ยวออก เอาเสือในบ้านนี่ไปซบใส่เอาเกิบซบสิติสุกแดกมือเฮือนเลยบ่เอามาเลย
ให้ว่าน่ะ
ตะกี้ว่าสิเอาร้านน้อยปากหวยมานำพี่น้อง
เอาปากหวยมานำทาแป้งแต่งโต แล่นก้นแอนแข็งแข็ง
ถ้าภายเลยสิเอา
เหี่ยวแตกบ่เอามานำซ้ำ
ปลาในทางนี้นะ
แม่ฟังเอาดูพี่น้อง
ว่าเอาคนนะเมื่อเปลี่ยนส่งแล้วก็เอามาเลยเด้
อาจารย์มันกะขากมันมาอาปากแถวนี้
ยังอ่านได้กลางคืนกลางเว้นเขาก็อ่านได้ก็โตสมัยน้อยแต่น้อยเขาก็เลยบ่ได้เห็นคันบ่กลางเว้น
เฮ้ยกินแซ่บอยู่เลย
มีแต่แนวแซ่บ
แม่ไปกินเลย
ๆแรงยันได้นวดเอากัน
เนาะในนวดเอากันย่อนกินหลาย
เส้นขึ้นแล้วเว้ยมันกินบ่ถึงเวลาเบิดมื้อเลยมัน
<laughs> กินบ่ถึงเวลามันอันนี้ข้าวเพลพี่น้อง
เอาเพน
น้ำตาลกับอัน
ข้าวเช้าเป็นข้าวเพลข้าวเพลเป็นข้าวแลง
เป็นนวดนะมันเยอะมันก็เลยเนี่ย
มันนัวแห้งเนาะเว้ย
อืม
แซ่บพี่อร่อยอยู่
อยากนงก็นุ่งเฮาบ่อยากนุ่งขาวก็นุ่งแต่เสื้อขาวสิ่งมันทั่วไปก็ได้ดอก
มาเฮาเนี่ยก็สิปิดคลิปพี่น้องแม่น้องจ้าก็อิ่ม สาว แพงเปิดกล่องบ่ทันเพราะว่าสาว แพงก็หิวแห้งคือกัน คือว่าไอ้ฟังนี่ต้องหอบท้องมาใส่
อันนี้แซ่บตัวน่ะ
เอาอีกเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิเปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บเจ๊หลังว่ะ
ก็แซ่บนั่นแหละ
สังเกตเด้อสังเกตเด้ออันนี้แม่ปากหวยอาจจะปากแม่ก็บ่ได้เป็นร่องลูกกัน
<laughs> ปากหวยคือกันเนาะ อันที่ปากหวยนะบ่แม่นหยังได้มาแนวแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ปางห้องพี่น้อง ลูกน่ะปางห้วยแม่น่ะปางห้อง
ปากบึ้งตัวนี้ ของผู้ว่าเบิดเลยเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องรอชมคลิปหน้าสบายดี
สบายดี
สบายดี